ถ้าเพื่อนๆได้รับความรู้จากคลิปนี้แล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวน้ำมนต์ได้ทำคลิปดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆในคราวต่อๆไปด้วยนะคะ ถ้าดูแล้วไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถกดคอมเมนต์ถามได้นะ
เราถักมาจนสุดแถวจบงานด้วยโซ่สามเหมือนเดิม แล้วก็ซีดึงผ่านตรงจุดรวบ จบแถวนี้ค่ะ แถวต่อไปเราก็ดูก็จะมีองุ่นหนึ่งเม็ดอยู่บนนี้ข้างๆจะเป็นโซ่สี่นะคะ เลื่อนเข็มเข้าไปในช่อง ขึ้นงานด้วยโซ่สาม แล้วก็พันเข็มค้างไว้สี่ครั้งนะคะ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ดึงผ่าน ข้างๆนี้จะเป็นโซ่สี่ เราจะมีโซ่สี่แค่แถวเดียวก็คือตรง ตรงที่ว่ามันเหลือหนึ่งลูกนี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ถัก ลงไป ในช่องแรกนะคะ อันนี้ช่วงลายใหม่ก็จะเป็นองุ่นห้าเม็ดหรือห้าลูกนั่นเองค่ะ สอง สาม สี่ ดึงไหมสี่ครั้ง รวบล็อกหนึ่งครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ รวบ ล็อกหนึ่งครั้ง นี่ค่ะ ช่วงลายใหม่ก็ขึ้น ช่วงลายเก่าก็จะจบด้วยหนึ่งลูกอยู่บนนี้นะคะ ข้างๆก็จะเป็นโซ่สี่ จำง่ายๆเลยค่ะ ตรงไหนเหลือหนึ่งเม็ดข้างๆก็จะเหลือโซ่สี่นะคะ ต่อไปนี้เราจะไม่เพิ่มเป็นโซ่ห้าแล้วนะ เพราะเราจะไม่เพิ่มลายนั่นเอง แล้วก็ถัก ลงในทุก ช่องแบบนี้นะคะ ถักวนไปยาวจนสุดแถว เดี๋ยวเรามาจบแถวนี้กันนะคะ เราถักยาวมาจนสุดแถว จบงานแถวนี้ด้วยโซ่สี่ แล้วก็ซีดึงผ่านตรงจุดรวบ จบแถวนี้ค่ะ แถวต่อไปก็จะเหมือนกับแถวนี้นะคะ ก็คือเริ่มถักกลวยหรือฐานของช่วงลายถัดไปนั่นเองค่ะ แล้วก็ขั้นงานด้วยโซ่สาม จะมีขั้นงานด้วยโซ่สี่แค่ไอ้ตรงเม็ดสุดท้ายนะคะ จำง่ายๆเลย เราจะขึ้นงานแถวนี้บนยอดของเม็ดสุดท้ายนี่นะคะ โซ่สามแทน F ขั้นงานด้วยโซ่สาม รวมเป็นโซ่หกนะคะ แล้วก็พันเข็มหรือ F ปักลงที่เดิมดึงขึ้นมา จะได้เป็นลักษณะกลวย แถวนี้เราขึ้นงานลักษณะนี้นะคะ เราติดตัวมาร์กไว้เราจะได้ไม่ลืม เสร็จแล้วก็ขั้นงานด้วยโซ่สาม แล้วก็ถักเม็ดองุ่นลงในทุกช่อง โยงไหมเม็ดละสี่ครั้ง ล็อกงานที่โซ่หนึ่งนะคะ แถวที่แล้วมีห้าเม็ด แถวนี้ก็จะเหลือสี่เม็ด ออกจากลายก็โซ่สาม แล้วก็ถักกลวยค่ะ สำหรับช่วงลายถัดไปก็จะขึ้นสับหว่าง ปักลงบนเม็ดสุดท้าย F โซ่สาม F ลงที่เดิม จะเข้าลายถัดไปก็โซ่สาม แล้วก็เริ่มถักเม็ดนะคะ สี่เม็ด ให้ถักแบบนี้วนรอบจนจบแถว เราถักยาวมาจนสุดแถวจบงานด้วยโซ่สาม เสร็จแล้วก็ซีดึงผ่านนะคะ นับหนึ่งสองสาม ปักเข็มลงไปในโซ่สาม ตรงนี้ก็จะเหลือโซ่สามนะคะ ดึงผ่าน จบแถวนี้ค่ะ แถวต่อไปเราก็จะถัก F โซ่หนึ่ง F โซ่หนึ่ง สี่ครั้งนะคะ ขั้นงานด้วยโซ่สาม เลื่อนเข็มเข้าไปในตรงกลวยนะคะ ดึงผ่าน เราจะขึ้นงานด้วยโซ่สาม แทน F หลักแรก บวกด้วยโซ่หนึ่ง เป็นโซ่สี่นะคะ แล้วก็พันเข็ม F ลงไป รวมโซ่ก็เป็น F สองหลัก โซ่หนึ่ง F ลงไปที่เดิม เป็น F หลักที่สาม โซ่หนึ่ง แล้วก็ F ลงไปที่เดิม เป็น F หลักที่สี่นะคะ เราจะได้ F สี่หลักรวมโซ่ แล้วก็มีสามช่องลักษณะนี้นะคะ เหมือนที่ผ่านมา เสร็จแล้วก็โซ่สาม ในเม็ดองุ่นก็จะเหลือสามเม็ดนะคะ เราก็โยงไหมเข้าไป เม็ดละสี่ครั้ง แล้วก็รวบพร้อมกัน ล็อกหนึ่งครั้งด้วยโซ่หนึ่ง เม็ดที่สอง เม็ดที่สาม แล้วก็โซ่สาม แล้วก็ถักลักษณะเดิมนะคะ ลงในกลวยหรือลงในฐาน F โซ่หนึ่ง F โซ่หนึ่ง F ครั้งที่สาม โซ่หนึ่ง F ครั้งที่สี่ พอ F ครั้งที่สี่ ก็โซ่สาม แล้วก็ถักลูกองุ่นนะคะ ถักแบบนี้วนรอบจนจบแถว เราถักมาจนสุดแถวเหมือนเดิมนะคะ จบงานด้วยโซ่สาม แล้วก็ซีดึงผ่าน นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม ปักลงไปในโซ่สาม ก็จะเหลือโซ่หนึ่งขั้นนะคะ ดึงผ่าน แถวต่อไปค่ะ เราก็จะถัก V ลงในช่องนะคะ ขั้นงานด้วยโซ่หนึ่ง เลื่อนเข็มเข้าไปในช่องแรก โซ่สาม แทน F นะคะ ขั้นงานด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ F ลงในช่องเดิม เป็น V ตัวแรก ขั้นงานด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ V ตัวที่สองลงไปในช่องถัดไปค่ะ F โซ่หนึ่ง F ลงที่เดิม จะไป V ตัวที่สาม โซ่หนึ่ง แล้วก็ V ตัวที่สามลงไปในช่องสุดท้ายนะคะ งานด้วยโซ่สาม แล้วก็ถัก องุ่นสองเม็ดนะคะในแถวนี้ โยงไหมเม็ดละสี่ครั้งเหมือนเดิม โซ่สาม แล้วก็ถัก V ลงในทุกช่องเลยนะคะ V ตัวที่หนึ่งลงไปช่องแรก V ก็ F โซ่หนึ่ง แล้วก็ F ลงที่เดิมนะคะ มาถึงขั้นนี้ก็คงจะเป็นแล้วเนาะ V ตัวที่สอง โซ่หนึ่งก่อน แล้วก็ไป V ตัวที่สาม นี่ค่ะ แล้วก็เข้าลายก็โซ่สาม ก็จะเหลือ องุ่นสองลูกนะคะ ถักวนไปแบบเดิมจนสุดแถว ถักมาจนสุดแถวจบงานด้วยโซ่สาม แล้วก็ซีดึงผ่านในโซ่สาม ตรงนี้ก็จะเหลือโซ่หนึ่งนะคะ จบแถวนี้ แถวต่อไปก็จะเป็น องุ่นแถวแรกห้าลูก ขั้นงานด้วยโซ่สี่ แล้วก็ช่วงลายที่แล้วนะคะ ก็จะเหลือหนึ่งเม็ดบนนี้นะคะ ก็ตั้งแต่ต้นคลิปเลยค่ะ ถักซ้ำๆกันแบบนี้นะคะ เพียงแค่ลายมันสับหว่างแค่นั้นเอง ขึ้นงานด้วยโซ่สาม แล้วก็โยงไหมสี่ครั้ง เราจะถักให้ดูแถวนี้เป็นแถวสุดท้ายนะคะ นอกนั้นมันก็ถักซ้ำๆวนไปค่ะ งานเขาจะมีแปดแถวนะคะ แถวแรกได้ห้าเม็ด โซ่สี่เลยค่ะ แล้วก็มีหนึ่งเม็ดอยู่บนนี้ของช่วงลายที่แล้วนะคะ ปิดช่วงลายนี้ แล้วก็โซ่สี่ แล้วก็เปิด ช่วงลายต่อไปนะคะห้าเม็ดเหมือนเดิม แล้วก็แถวถัดไปก็จะเป็นกลวย แล้วก็ F โซ่หนึ่ง F สี่หลักนะคะ แถวต่อไปก็จะเป็น V ลงใน V แล้วก็เริ่มถักซ้ำๆกันค่ะ หนึ่งช่วงลายจะมีแปดแถว แต่จริงๆแล้วก็ถักแค่สี่แถวนั่นแหละค่ะ พอถึงแถวที่สี่ก็จะเกิดช่วงลายใหม่ขึ้นนั่นเอง ก็เท่ากับเราถักแค่สี่แถวนั่นเอง แล้วก็เริ่มขึ้นช่วงลายใหม่นะคะ เราจะถักแบบนี้ซ้ำๆไปจนเพื่อนๆได้ความยาวตามต้องการนะคะ แต่ถ้าตามสาวหน้ามน เราจะถักตามเสื้อตัวนี้เลยค่ะ นี่นะคะ นับจากรักแร้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดช่วงลายเต็ม พอถึงช่วงลายที่แปด นะคะ ถึงช่วงลายที่แปด เราถักมาเรื่อยๆ จนถึงแถวสุดท้ายที่จะปิดเม็ด เม็ดสุดท้ายของช่วงลายที่แปดนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกัน เพราะว่าช่วงนี้จะเริ่มเปลี่ยน เราจะเริ่มถักเป็นระบายเสื้อ แต่ถ้าใครไม่ต้องการระบายชายนะคะ คุณก็สามารถ ตัด จบตรงนี้ได้เลย แล้วก็เก็บริมที่เพื่อนๆชอบนะคะ ถ้าใครต้องการระบายชายแบบสาวน้ำมนต์ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงช่วงลายที่แปดนะคะ ถักออกจากรักแร้มาช่วงลายที่แปด ตัดภาพมา ที่เราได้ความยาวตามต้องการแล้วนะคะ ถ้าตามเราเราถักเจ็ดช่วงลายเต็ม พอช่วงลายที่แปดนะคะ เราจบงานตรงจุดนี้ใช่ไหม ตรงที่ว่าเป็นเหมือน V สามตัวตรงนี้เพื่อที่จะขึ้นฐานลายสับปะรดลายต่อไป แต่เราจะหยุดไว้แค่นี้ค่ะ เพราะว่าหลังจากนี้เราจะมาถักระบายชายนะคะ อย่างที่บอกใครไม่ต้องการถักระบายชาย เพื่อนๆก็สามารถถักได้อีกหนึ่งแถวนะคะ แล้วก็ทำลายหรือริมชายที่เพื่อนๆชอบเลยนะ แต่ถ้าตามสาวหน้ามนเราจะถักตามนี้เลยค่ะ ส่วนแพทเทิร์นเราแปะไว้ให้ตรงหัวคลิปแล้วนะคะ แพทชายเสื้อ เราจะขึ้นงานตรงนี้นะคะ ตรงที่ว่าเป็น องุ่นหนึ่งลูกอยู่บนนี้เพื่อความง่ายต่อการเชื่อมลายนะ เมื่อกี้เรามาจบงานอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเราขึ้นงานตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน เราก็จะงงช่วงที่ว่ามาเชื่อมต่อกันตรงจุดรวบนี่แหละค่ะ เราถึงจะขยับมาขึ้นไอ้ตรงหนึ่งเม็ด อยู่บนยอดนี่นะคะ ลายเรามันจะได้ไปตามริมตรงนี้จะได้เนียนกว่ากันนะ แล้วก็ไม่งงด้วย ลายนี้มีทั้งหมดที่เราถักเราปรับบ้างนะคะ ไม่ใช่ตามแบบเป๊ะๆเลย เราถักทั้งหมด ยี่สิบสอง แถวนะคะ เรามาเริ่มขึ้นริมชายแถวที่หนึ่งกันเลยค่ะ นี่นะ เราจบงานโซ่สามแล้วมาซีดึงผ่านตรงนี้ใช่ไหม แต่ทีนี้เราจะจบงาน ด้วย F ค่ะ ให้เราปลดออกตรงนี้เพื่อที่เราจะขึ้นงานตรงเม็ดสุดท้ายตรงนี้นะคะ เราจะจบงานด้วย F หรือพันเข็มนะคะ ปักไปที่โซ่สาม ตรงนี้ก็จะเหลือโซ่หนึ่งนั่นเองค่ะ ดึงขึ้นมาปลด ปลด มันก็จะเทียบเท่าโซ่สามแล้วนะคะ ทีนี้ให้ดึงเข็มออกมา แล้วก็เลื่อนเข็ม มาถึงจุดโซ่ตรงนี้เลยนะคะ เพื่อที่เราจะขึ้นงานตรงเม็ดบนนี้นะคะ นั่นเอง ดึงผ่าน ทำยังไงก็ได้นะคะ ใช้ความสามารถส่วนตัว ดึงเข็มให้มันมาอยู่ตรงกลางโซ่นั่นเอง แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราจะถักโซ่สามโยงไหมนะคะ สี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ถักเป็นเม็ดเหมือนเดิมที่ผ่านมานะคะ ตรงนี้เราก็จะได้ช่วงลายที่แปดเต็มเม็ดนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วเราจะเลื่อนจุดมาร์คของเรามาไว้ตรงนี้นะคะ เพราะว่าชายแถวที่หนึ่งของเราขึ้นตรงนี้แล้วเราจะมาจบแถวตรงนี้นั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็ขั้นงานด้วยโซ่สี่ เสร็จแล้วเราจะเริ่มถักระบายชายลงในนี้นะคะ ด้วย F สามหลักลงไป ปลดหมดค่ะ หนึ่ง สอง สาม ขั้นงานด้วยโซ่สอง แล้วก็ให้ถัก F ลงใน V ตัวที่สองของแถวที่แล้ว หนึ่งหลัก โซ่สอง แล้วก็ถัก F สามหลักลงใน V ตัวสุดท้ายนะคะ นี่ค่ะ ตรงจุดนี้เราจะเริ่มปรับถักระบายชายนะคะ ด้วย F สามหลัก โซ่สอง F หนึ่งหลัก แล้วก็โซ่สอง แล้วก็ F สามหลักลงใน V ปกติเราจะถักเม็ดลงห้าเม็ดใช่ไหม แต่เรามาใช้อย่างนี้นะคะ ไม่งงเนาะ เสร็จแล้วเราก็ถักโซ่สี่ แล้วก็ถักองุ่นหนึ่งลูกบนนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ F หรือพันเข็ม ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ พันเข็มโยงไหมสี่ครั้ง แล้วก็ถักเม็ดเหมือนเดิมค่ะ มาช่วงลายถัดไป ก็ถักเหมือนกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่สี่ V ตัวที่หนึ่ง ถัก F สามตัวลงไป ปลดหมด V ตัวที่สองนะคะ โซ่สองก่อน แล้วก็ F ลงใน V ตัวที่สอง มาฝั่งนี้ก็โซ่สอง แล้วก็ F สามตัวลงใน V ตัวสุดท้าย เราจะถักสลับกันแบบนี้วนรอบจนจบแถวเลยค่ะ ถักไปนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดจบแถว เราถักมาจนสุดแถวจบงานด้วยโซ่สี่ แล้วก็ซี่ดึงผ่านตรงจุดรวบ
จบระบายแถวที่หนึ่งนะคะ ต่อไปแถวที่สอง เราจะขึ้นงานด้วยโซ่สามแทน F หลักที่หนึ่ง F ลงไปที่เดิม รวมโซ่ก็เป็น F สองหลักนะคะ ขั้นงานด้วยโซ่สอง แล้วก็ F สองครั้งปลดหมดลงที่เดิม F ครั้งที่หนึ่ง F ครั้งที่สอง เราจะขึ้นงานแบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่สาม ทีนี้ไอ้ตรงนี้นะคะ ตรง F สามหลักแถวที่แล้ว จุดนี้เราจะถักจุดรวบ F ลงไปหลักแรก ปลดสองค้างไว้ครั้งที่หนึ่ง แล้วก็ทำครั้งที่สองค้างไว้นะคะ เราจะถักสามหลัก แล้วก็รวบพร้อมกัน แบบนี้ค่ะ แล้วก็โซ่สาม ตรงกลางนี่นะคะ เราจะถัก V F ลงไปค่ะ แต่เราจะขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็ F ลงที่เดิม เป็นตัว V แบบนี้นะคะ โซ่สาม แล้วก็ถักสามหลักรวบนะคะ หลักที่หนึ่งปลดค้างไว้ หลักที่สองปลดค้างไว้ หลักที่สามปลดแล้วก็รวบพร้อมกัน จะได้เป็นลักษณะเป็นกีบชั้นที่หนึ่งแบบนี้นะคะ ทีนี้ก็ถักย้อนโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ถักลักษณะเดิม F สองหลักปลดหมดค่ะ โซ่สอง F สองหลักลงที่เดิม นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ถักโซ่สาม แล้วก็ถักสามหลักรวบ ลักษณะนี้ขั้นงานด้วยโซ่สาม ตรงกลางก็ถักเป็น V นะคะ คือ F โซ่สอง แล้วก็ F ลงที่เดิม มาฝั่งนี้ก็ถักเหมือนกันค่ะ ถักแบบนี้วนรอบจนจบแถว
เราถักยาวมาจนสุดแถวนะคะ ก็จบด้วยโซ่สาม แล้วก็ C ดึงผ่านกับโซ่สามตรงจุดเริ่มต้น ดึงผ่าน ต่อไปแถวที่สามเราจะเลื่อนเข็มเข้าไปในโซ่นะคะ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองลงไปในโซ่ เราขึ้นงานเหมือนเดิม ด้วยโซ่สามแทน F หลักที่หนึ่ง F ลงไปปลดหมด ครั้งที่สอง ขั้นงานด้วยโซ่สอง แล้วก็ F สองหลักลงที่เดิม ขั้นงานด้วยโซ่สาม ในแถวที่สามเราก็จะถักเหมือนแถวที่หนึ่งนะคะ ก็คือ F สามหลักลงใน F แถวที่แล้ว ตรงนี้ค่ะ F ปลดหมดค่ะ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองลงที่เดิม ปลดหมด ครั้งที่สามก็ลงที่เดิม เหมือนกันกับแถวที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ขั้นงานด้วยโซ่สอง เสร็จแล้วก็ให้ถัก F ลงในโซ่สอง เพื่อที่จะทำฐานไอ้กีบรวบแถวถัดไปนั่นเองค่ะ มาฝั่งนี้ก็ถักย้อนเหมือนเดิม โซ่สอง แล้วก็ F สามหลักลงใน F ตัวฝั่งนี้ หนึ่ง สอง สาม โซ่สาม แล้วก็ถักไอตัว F สองหลักลงในนี้ เราจะเรียกตรงนี้ว่าไอตัวขั้นลายนะคะ F สองหลัก โซ่สอง F สองหลักลงที่เดิม เราจะถักให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ โซ่สาม F สามหลักลง F ตัวแรกของฝั่งนี้ หนึ่ง สอง สาม ขั้นงานด้วยโซ่สอง F ลงในโซ่สอง มาฝั่งนี้ก็ถักเหมือนเดิม โซ่สอง F สามครั้งลงใน F แถวที่แล้วฝั่งนี้ หนึ่ง สอง สาม โซ่สาม เสร็จแล้วก็ถักตัวขั้น F สองหลัก แล้วก็โซ่สอง F สองหลักลงที่เดิม เราจะถักแบบนี้สลับกันวนจนจบแถวนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดจบแถวเหมือนเดิม เราถักมาจนสุดแถวจบงานด้วยโซ่สาม แล้วก็ ซี ดึงผ่านตรงโซ่สาม ตรงจุดเริ่มงาน จบแถวที่สามค่ะ ต่อไปแถวที่สี่เลื่อนเข็มมาในโซ่สองเหมือนเดิมนะคะ เลื่อนครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองลงไปในโซ่ดึงผ่าน ขึ้นแถวที่สี่ด้วยโซ่สามแทน F หลักแรก แล้วก็ F ลงไปที่เดิม หนึ่งครั้งรวมโซ่เป็น F สองหลัก ปกติตรงช่วงนี้นะคะ เราจะถักโซ่สองใช่ไหม แถวที่สี่นี้เราจะเริ่มขยายงาน เราถักโซ่สามแล้วก็ F สองครั้งลงที่เดิม เพื่อแถวต่อไปเราจะเริ่มขยายงานลงในโซ่สามนี้นะคะ ตรงนี้แถวที่แล้วเป็นโซ่สาม แถวนี้เราจะใช้โซ่สี่ แล้วเราก็จะถักจุดรวบลักษณะเหมือนแถวนี้นะคะ F ลงไปหลักแรก ปลดสองห่วงค้างไว้ F ครั้งที่สอง ปลดสองห่วงค้าง F ครั้งที่สาม ปลดสองห่วงแล้วก็รวบหมด เราจะได้กีบเป็นเหมือนเป็นช่วงใบชั้นที่สองนั่นเองค่ะ ตรงนี้เราจะขั้นงานด้วยโซ่สาม เสร็จแล้ว ตรงนี้นะคะ เราจะเริ่มถัก F ลงไป แล้วก็จะถักฐานด้วยโซ่ห้า โซ่ห้าแล้วก็ F ลงที่เดิมค่ะ ตรงนี้จะเป็นฐานเพื่อขยายงานต่อไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็ Copy ฝั่งนี้ได้เลย โซ่สาม แล้วก็ถักสามหลักรวบ F หนึ่งค้างไว้ F สองค้างไว้ F ลงไปครั้งที่สามปลดสองรวบหมด นี่นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เสร็จแล้วก็โซ่สี่แล้วก็ถักจุดตัวขั้นตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ถักตัวขั้นลงไป F สองหลัก อย่าลืมนะคะ จุดนี้เราขยายด้วยโซ่สาม ปกติเราใช้โซ่สองเนาะ ช่วงขยายงานอย่าลืมนะคะ เดี๋ยวงานเราไม่ขยาย นี่คือหนึ่งเซต เดี๋ยวเราจะถักให้ดูตรงนี้อีกหนึ่งครั้ง โซ่สี่ จุดรวบนะคะ F ลงไป หลักแรก ปลดสองห่วงค้างไว้ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองค้างไว้ พอครั้งที่สามปลดสองแล้วก็รวบเลย แล้วก็โซ่สาม จุดขยายค่ะ ถักฐาน สับปะรดเล็ก F โซ่ห้า F ลงที่เดิม โซ่สาม แล้วก็รวบฝั่งนี้ F สามหลักปลดสองห่วงค้างไว้แล้วก็รวบพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ถักจุดขั้นด้วย F สองหลัก โซ่สาม แล้วก็ F สองครั้งลงที่เดิม เราจะถักแบบนี้วนรอบจนจบแถวที่สี่นะคะ ถักมาจนสุดแถวก็จบด้วยโซ่สี่ แล้วก็สี่ดึงผ่านในโซ่สามนะคะ สำหรับคลิปนี้เราขอค้างงานไว้ที่แถวที่สี่ ไว้ต่อกันใหม่ใน อี พี ต่อไปเราจะขึ้นแถวที่ห้ากันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการถักผ้านะ ไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ